Lay me down by the beach with my sand people. Lay me.
Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox ของที่ช็อปมาจาก Lazada นะคะ เนื่องจากตอนนี้มีแคมเปญ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะทางเราก็เลยกดแบบรัวๆเลยนะคะจาก Lazada วันนี้เอามาให้ดูแบบเบาๆก่อนนะคะ ไม่เยอะมากเพราะว่าบางชิ้นนะมันก็สั่งมาจากต่างประเทศเออมันรอของนานติ๋วก็เลยอ่ะไม่รอแล้วก็เอาแค่ที่ได้นะคะ ว่าติ๋วกดอะไรมาบ้างมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะก็มีประมาณนี้นะคะ มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ในบ้านเนาะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรก ชิ้นนี้ใหญ่มากทุกคนภูมิใจนำเหนือมากนะคะ ชิ้นนี้มันคือเครื่องดูดฝุ่นแบบที่มันยืนดูดแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าห้องนอนเราเนาะมีทั้งเส้นผมทั้งฝุ่นอะไรทุกวันเลยแล้วทางเราก็แบบมีเครื่องดูดฝุ่นอันเก่ามันต้องก้มมาแล้วมันปวดหลังก็เลยลองไปหาเครื่องดูดฝุ่นที่มันแบบเอ้ยแบบยืนแล้วมันก็ถือแบบสะดวกสบายอะไรเงี้ย ตัวนี้ไม่แพงเลยทุกคนไม่ถึงพันน่าจะประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะคะ ไม่ถึงพันคือไม่แพงเลย แล้วก็สีก็ดูแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้เป็นจากแบรนด์ Deerma นะคะ ติ๋วอ่านผิดหรือเปล่า Deerma นะคะ เป็นรุ่นเอ่อ D E M D X เจ็ดร้อย เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ
I found somebody. I say you don't cross my mind. And she doesn't know that your favorite place is still mine. Now I take the long way home,
เป็นสีขาวมินิมอลมาก
let go. I don't always think about you, but sometimes I do. 'Cause sometimes I drive through all of the streets we used to on First Avenue. 'Cause sometimes I don't even know where I'm going at first.
สังเกตว่าเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้นะคะ กับรูๆตรงเนี้ยก็คือประกอบเข้าไปเลย ประกอบง่ายมาก กรึ๊บ นี่เสร็จแล้วค่ะ
First Avenue, that's when I, that's when I, I guess the truth is I can't
เมื่อกี้ทางเราแอบเอาไปดูดฝุ่นมาแล้วนะคะทุกคนนี่ให้ดูฝุ่น <laughs> อันนี้เป็นฝุ่นที่เออขนาดเราแบบดูดทุกวันนะเนี่ยเออคือมันแบบมีเศษฝุ่นเศษผมอะไรทุกคนดูสีขาวเหมาะกับห้องที่แบบมินิมอลนะคะไอตรงตัวดูดฝุ่นเขาเนี่ยค่ะทุกคนมันเขาจะมีลูกกลิ้งแบบนี้นะเนี่ยลูกกลิ้งแล้วเขาก็ดูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดคือสะดวกเขาถอดออกมาล้างได้ด้วยนะทุกคนก็เนี่ยเขาจะมีไอตรงเนี้ยเนี่ย ดึงกึ๊บแล้วก็สามารถถอดน้องเขาออกมาล้างได้นะคะ ทุกคนคะจริงๆเขาสามารถเปลี่ยนหัวได้นะคะมีหัวใหญ่แล้วก็มีอีกสองหัวที่เปลี่ยนได้อันนี้คือติ๋วแอบเอาไปดูดหยากไย่ที่เพดานห้องมานะคะคือเปลี่ยนหัวง่ายมากๆเลยทุกคนก็แค่ประกอบเข้าไปตรงนี้กรึบแบบนี้หรือว่าเข้าซอกตามมุมห้องที่มันเป็นซอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นแบบไม่มีแปรงให้คือดูดเข้าไปเลย แต่ว่าข้อเสียของเขามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตรงเครื่องเนี้ยมันแอบหนักไปสำหรับผู้หญิงแบบเราอะติ๋วรู้สึกว่าติ๋วยืนดูดฝุ่นไม่นานเท่าไหร่นะก็รู้สึกแบบเมื่อยแขนแล้วอะถ้าดูดฝุ่นนั้นนะอาจจะต้องแบบประคองสองมือแอบมีน้ำหนักนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่ารับได้โอเคไม่ได้หนักจนเกินไปไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันก็แอบเมื่อยนะคะถ้าเกิดว่าเราดูดไปนานๆเนาะมากันที่เสื้อผ้ากันบ้างนะคะวันนี้เสื้อผ้าติ๋วได้มาประมาณ สี่ห้า ชิ้นได้นะคะมาดูกันที่ชิ้นแรกชิ้นแรกนะคะชิ้นนี้เป็นเสื้อนะคะนี่น่ารักเป็นสีครีมแล้วก็เป็นแบบลายพรางสีแดงออกแดงๆหน่อยนะคะเป็นเสื้อไหมพรมเนาะเออช่วงนี้จะชอบอะไรแบบเขียวๆแดงๆเพราะว่าเราอยากแบบเอามาใส่ช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยเออเราชอบเทศกาลคริสต์มาสมากๆเลยโดยเฉพาะแบบตอนปลายปีอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยคือชอบ vibe ของช่วงคริสต์มาสมากๆเลยนะคะน่ารักอันนี้เป็นไหมพรมผ้าคือดีมากทุกคนตัวเราไม่ถึงร้อยมันรู้สึกตัวหลักแบบหลักสิบอะเอออันเนี้ย
You never wanna pick up. You never wanna do the things that are inconvenient.
Ugh, please.
You say you're gonna pull up, but I know you only come if you think that makes us even. If I were to stay till you're okay, I know by now.
ชิ้นถัดมาอันนี้เป็นจากร้านอติภาช็อปนะคะอันนี้ร้านนี้เขาก็ดังอยู่แล้วนะทุกคนแต่ส่วนตัวติ๋วไม่เคยซื้อเลยแต่ว่าเออเห็นว่าใน Lazada ใน Lazada มัน suggest ขึ้นมาไงเราก็เลยอะลองสั่งมานะคะ อันนี้เป็นเสื้อสีมะนาวบอกแล้วว่าช่วงนี้เราชอบเขียวๆแดงๆ โอ้ยเสื้อหมาที่แท้ทรูค่ะทุกคนตัวเล็กมากจะใส่ได้ไหมเนี่ย เป็นแบบเสื้อกล้ามโอ้ย เล็กแบบเล็กไม่ไหวทุกคนโอ้โหแบบแต่ถือว่าร้านนี้เขาก็ทำเสื้อผ้าแบบสำหรับสาว mini size อยู่แล้วอะเออเดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะใส่ได้ไหมเนี่ย
You tell all your friends that I'm obsessed, now let's get real. What is it you want? You want me here, but back up a little. So I give you space just like you said, and now I'm evil. Bow three times, grab a protractor. Since between us all, always ask first. And I call Mister Rogers if you're drinking from the well. I'm suburbanly suburban on.
ชิ้นถัดมา อันนี้เป็นชุดนอนทุกคน เป็นชุดนอนอะโวคาโดน้องอะโวคาโดน่ารักกรูบนี่เป็นเสื้อยืดอะโวคาโดนะคะ ข้างหน้า เอ้ยน่ารัก เป็นกางเกงอะโวคาโดเหมือนกัน น่ารักกรุบกรูบ น่ารักมากโหกางเกงแบบ ใส่สบายนะเนื้อผ้าเขาแบบมันดูสบาย
In case you couldn't tell. With my shirt with the belt, grab it real good. Keep my pants far from hell, looking real good. Got me wrapped up in a bow, Orient flow. Well, minor rapper, so I end it with. If I were to stay till you're okay.
แล้วก็อันนี้นะคะแอบแกะไปแล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็จะชอบพวกเสื้อ oversize สเวตเตอร์อะไรอย่างงี้มากๆเลยนะคะ อันนี้คือมันออกแนวแบบยุค เก้าสิบ นะเนี่ย ดูลายเขาน่ารัก คือลายข้างหน้าเขาคล้ายๆแบบเป็นแนวแบบอนิเมะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แนวแบบจิบบี้อะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยนะ ลายเส้นเขาน่ารักดีก็เลยเอ๊ะลองซื้อมานะตัวละร้อยกว่าบาทเองถูกมาก ไซส์ที่หลิวสั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ทุกคน
I know by now. You tell all your friends that I'm obsessed, now let's get real. What is it you want? You want me here, but back.
แอบมีของจาก Shopee มาประมาณสองชิ้นนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแอบกดมาใน Shopee ด้วยเนาะ หลังจากที่เรากดในใน Lazada แล้ว ชิ้นแรกนี่เลยโห ถุงแบบแอบเยินมากๆนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าปิกนิกค่ะ น่ารักมาก เพราะว่าหลังๆเราชอบไปถ่ายรูปตามแบบพวกสนามหญ้า พวกแบบสวนรถไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราลองซื้อแบบเป็นตะกร้าปิกนิกเอาไว้ไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ดีกว่าเป็น prop อะไรอย่างเงี้ย เออแล้วมันก็แบบน่ารักดีอ่ะ เออ เป็นไซส์แบบมินินะคะ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แล้วก็มีผ้าด้านในเป็นผ้าแบบบุมาแบบนี้น่ารัก cute ๆเหมาะกับเอาไปแบบ ปิกนิกนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจาก Shopee นะคะ อันนี้เป็นกางเกงที่ดิวได้มาจาก Shopee นะคะทุกคน จริงๆก็คือแกะไปแล้วแหละลองไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบเอ่อกางเกงแบบเอว smock แล้วก็เป็นแบบผ้าผิวๆผ้าร่องอะทุกคน ที่ชอบตัวนี้เพราะว่าเขาแอบแบบมีแหวกแหวกด้านข้างด้านในอย่างเงี้ย เออเราใส่สบายใส่แบบใส่อยู่บ้านใส่เล่นเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ของที่ติวช็อปมาสำหรับช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ซื้อมาแบบราคาไม่แพงก็แอบกดมาเล่นๆอะไรเงี้ย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจจะสั่งซื้อตามก็ไปกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ บาย